ว้าว เออ เออหนีไปไหนมึงอ่ะหนีไปไหน อีนี่อะไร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 
Enemy located.
อะไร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  Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทางเว็บไซต์และ ไลน์ แอดเติมเกมถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ warkyrie จะมารีวิว skin ใหม่ของ Wolverine นะคะ เป็น skin แจกฟรีนั่นเอง ดูดีใส่สูทมาก มางานเต้นรำเฮลการานั่นเองนะคะ ของเจ้าแม่อย่างเอมมาฟอร์ดนั่นเองนะคะ โรแกนทุกคนดูดีมากเลยนะ เป็น skin ที่เท่มากๆ อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวมาบอกวิธีรับกันเลยนะคะมาที่หน้าแรกนะคะ แล้วก็กดเข้าไปนะ ทุกคนนี่ถ้าทำ quest บทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามเสร็จนะคะ ก็จะได้รับ skin ฟรีของ Wolverine นั่นเองนะคะ ทุกคนนี่ของฉันเสร็จเรียบร้อยนะคะ กดรับเลย นี่โคตรเท่อะคุณนา สูตรขาวเวอร์
A few moments later.
ก่อนรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมค่ะ และทางเราเนี่ยมี Discord Community Thailand นะคะ เดี๋ยวจะแปะใต้ description นะคะ ใครที่ต้องการติดตามข่าวสาร skin ต่างๆ นานาหรือหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนพูดคุยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมมาจอยกันนะคะทุกคน และเรามี Facebook Marvel Rivals Thailand Community ด้วย ยังไงก็อย่าลืมมาจอยมาติดตามข่าวสารต่างๆนะคะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคนมาอยู่กันในเกมแล้วเวอร์ไหนดู emote สี
Oh, okay. Uh,
ปัดกวาดเช็ดถู เออ อุ๊ยอย่าสเลออย่าสเลอไม่อยากคุยกับมึงค่ะอีอ้วนอีตุ่ม อย่าสเลออย่ามาหันมองกูนะคะ
Battle starts in
ฉันเกลียดหีค่ะฉันเกลียดหี ฉันไม่ชอบหีฉันอีหีนะ
All you need to do is capture the mission area.
ไปละค่ะ
Got it?
ไปค่ะทุกคนแบบแบวๆ
Help with the time fixing damages.
เฮ้ยชุดหล่อนะเนี่ยใส่สูทเวอร์
Here come our next victims.
พักหรอ
Namor summon squishy friends.
ว้าย ฉันไปอุ้มมันมาแล้วว่า
Looks like the mission
มันจิ๋วยังมันจิ๋วยัง
now.
โอ้ยอีดอกทีมกูโรดใจด้วย มานี่อีกระเทยฮักอีกระเทยฮัก อีกระเทยฮัก
The mission area is yours.
เอออีกระเทยฮักกระเทยฮัก
Reek of desperation, Namor.
อันนี้ตัวจริงปะ อันนี้ตัวจริงแน่นอน เออเอาสิ เอาสิ คุณพี่คุณพี่คุณพี่ ไม่มีคนเข้ามาหรอ คือมันหลุดนะเนี่ย
Fine by me.
แมวเป้ามาแล้วค่ะแมวเป้ามาแล้วค่ะเออ ว้าว เออ เออหนีไปไหนมึงอ่ะหนีไปไหน อีนี่อะไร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 
Enemy located.
อะไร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 หืมอะไรคะอะไรคะว้าวอะไรคะ อะไรคะน้อง หนูหิวให้ดอนลูกเออขอบคุณค่ะอุ๊ยเอาอีสคอลเกิร์เปรี้ยวอันนี้ออกแนวเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มมัน ว้าย มาเนี่ยอย่าทำอะไรเพื่อนกู เฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูเหรอคะ มึงไปไหน มึงมานี่
What am I? Invisible?
เฮ้ยแมงมุม
I can heal you.
อุ้ย you belong with me แล้ว
Thanks.
ว้าวเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มมันเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มมัน เออ เออเออเออสมน้ำหน้าตายไปเลย ว้าย เออนี่ มาแล้วเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มมันเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มมัน
Don't mess with the amazing Spider-Man!
หรอ ว้ายบีโฮเวอร์ ว้าย ว้าย
Some extra healing never hurt.
Control lost!
ว้ายบีโฮ มึงไปไหนอีกระเทย ว้าย อีกระเทยอย่าบินหนีดิอีแก่ ก็จะเจ๋งจิ๋วแหมประกาศจะทุบทุบ มึงมันไม่มีใครล้วงไอรอนแมนเลยอ๋อโอเคสคอร์แล้วก็
Never liked you, Emma, but we sure could use you.
อุ้ยคุณเพื่อนคุณเพื่อนคุณเพื่อนเออ เออขอบคุณค่ะ
Got eyes on some bogeys.
ไปไหน ไปไหน โอ้โหมันยากมากเลยนะเนี่ย
Let's do this.
อืมตายสักหนึ่ง
That easy.
เออคุณเพื่อนคุณเพื่อน คุณเพื่อน
Claim this space in the name of Squirrel Time. You'll have to keep fighting until we
อันตีสวยๆแดกเกอร์
The spirit of the city.
แดกเกอร์แดกเกอร์ตียัง
Anyone willing to help?
Let's do this.
แดก ประตูปิดประตูปิด ประตูปิดอีดอก
Fearsome foe. Give me those spotted bad guys.
โหรำคาญนะแล้วแม่อีดอก มาแน่มึงอ่ะอีชั้นต่ำ
Always.
อ๋อ พอยกูอ๋อกูได้เหรออ๋อเอาเหรอ I I'm sorry I I'm sorry I I don't see I'm sorry คือไม่รู้จริง
Got a problem, Cub?
เก่งมากทุกคนทำดีมาก
Talk to the claws.
ไปทางไหนได้ ไปทางนี้ต่อ คือเอาจริงๆนะคือปัดกวาดเช็ดถูกก่อน
I'm clocking some bad guys.
ว้ายมานี่เลยค่ะหนูจ๋า แหม
Get ready to do some damage.
หนูอยู่ไหนเนี่ยลูก
Looks like the mission area is yours to capture now.
Don't mess with the amazing Spider-Man! I miss hearing you're mine.
อุ๊ยอุ๊ยอะไร อะ
Ain't over yet.
Capture the mission area!
Coming at you.
รำคาญมึงจริงๆเลยโว้ย
We strike here, got it?
โอ้ยเลือดเหลือหนึ่งก็ไม่อันนั้นอีดอกไม่สลด
A health boost. Fine by me.
You can always
เออ you get it you get it
Even better than my mute.
มึงอีกแล้วเหรอ มึงอยู่นี่ใช่ไหมมึงอยู่ นี่เหรอ
Your enemy will become our next victim.
ฮะอีกระเท ย โอ๊ย
Need help patching my...
ช่วยด้วยค่ะคุณพ่อค่ะ ว้ายฉีดแรงมากสมองไหลอีดอก มาแล้วค่ะแล้วทีมกูไม่ไม่ไม่เล่นแทงแล้วค่ะเชิญแล้วค่ะ แต่ทีมนู้นไม่มีซับคืออุบาทกว่า หนีไปไหนวิอีกระเทยแก มึงมันอยู่นี่มันอยู่นี่
Need help patching myself up.
มันอยู่นี่
What am I? Invisible?
Coming at you.
Better than my
มึงไปไหนเออเก่งมากทีมเก่งมาก
Weird friends.
Just another sucker with suckers.
เดี๋ยวกูอุ้มมาให้ อุ้มมาให้นี่ โอ้ยจักรีย
Uh, they don't look friendly.
ว้ายว้าย
Keep going.
อ๋อ แก่นี่มันยังไงเนี่ยฮะ ฮะอีแดรกเกอร์รอกูตายในงานเต้นรำก่อนเหรอฮะ
Never thought I'd miss hearing you.
ว้า ว
Needed a little boost. Thanks.
The area's almost yours!
You don't look so hot.
เออ มาเนี่ย เออเดินแน่จะแบบแบบแบบแน่ อะไรของมึงคะ ว้าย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  เออมัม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 นะโปะมัมมัมมาลุ ว้าย เฮ้ยคุณแม่อีแดกเกอร์ใช่เรื่องที่มึงไม่หิวไหมเนี่ย อีแดกเกอร์คือปามีดใส่ศัตรูอยู่อย่าง <laughs> และธรรมดาตลกอย่างนี้นี่เอง <laughs> จี จี easy อีควายเล่นธรรมดาปัญญาอ่อนมั้ง
Epic victory! Big win!
ว้ายฉันเองบี ตัวแม่ตัวหล่อตัวชายแท้ตัวใส่สูทสีขาวเน่เป็นไงล่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการเล่น Wolverine หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะคะก็คือดิฉันเล่นโลแกนไม่เก่งคุณนะแต่ฉันมารีวิว skin เพราะรีวิว skin เนี้ยเป็น skin แจกฟรีแล้วทุกคนก็เรียกร้องกันมาเยอะมากคุณนะคือจะรีวิวตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวานนะ hang out ไปนิดนึงเพราะว่าไปวันเกิดนู่นนี่นั่นเนาะเออก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมนะคะแล้วอยากให้รีวิว skin ไหนอีกก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมดู live stream เรานะแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบายจุ๊บ